ถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูเรื่องของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนี่นะคะคือก่อนหน้านี้เขาก็จะมีข้อเรียกร้องเนี่ยอยู่สามข้อนะคะก็จะมีเรื่องข้อหนึ่งที่ต้องการให้นายกเนี่ยลาออกสองเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลก็อยากจะให้ลาออกแล้วก็ข้อสามก็คือการรวมพลังการชุมนุมในวันนี้เนี่ยนะคะซึ่งเราจะไปดูภาพบรรยากาศเบื้องต้นก่อนนะคะวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าคึกคักกันตั้งแต่เช้าถ้าตอนแรกเลยย้อนกลับไปวันที่เขามีการแถลงข่าวแถลงข่าวครั้งแรกเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
การจะชุมนุมกันเนี่ยนะคะเขาจะเริ่มกันช่วงบ่ายแก่ๆเย็นๆถึงค่ำใช่ไหม
ใช่ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเสียงตอบรับนะจากพี่น้องประชาชนต้องบอกว่าเยอะมาก
ครับ
แล้วก็มาทั่วทุกสารทิศทั่วทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้วก็เดินทางมานะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าการเริ่มกิจกรรมเนี่ยของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินวันนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณสักสิบโมงซึ่งก็จะมีพิธีการทำบุญก่อนนะคะแล้วก็จะไหลมากิจกรรมบนเวทีเนี่ยก็ช่วงประมาณสักเที่ยง
สิบโมงครับ อืม
นะคะถ้ามีภาพบรรยากาศของเมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็สามารถขึ้นเอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามได้เบื้องต้นก่อนนะคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าอย่างที่เล่าว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะคือก็เริ่มมีพี่น้องประชาชนเนี่ยทยอยทยอยเข้ามาคือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่านอกจากเวทีกลางที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วเนี่ยยังมีมวลชนที่เขาก็จัดกิจกรรมคู่ขนานในพื้นที่อีกสิบจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็วันเนี้ยเอ่อเอ่อทางกลุ่มต่างๆที่เข้ามารวมกันเนี่ยนะคะเรียกว่าเอ่อก็หลากหลาย
ครับ
นะคะที่มีความคิดเห็นตรงกัน ในวันนี้ อย่างเช่นทางของคุณพิชิตชัยมงคลเนี่ยแกนนำคปทเนี่ยเมื่อเช้าก็เห็นว่านำมวลชน ไปชุมนุมรวมกันที่นี่เหมือนกันนะคะเนี่ยก็เดินทางกันไปแล้วก็ย้ำอย่างที่บอกที่ฉันบอกไล่ฟังว่าข้อเรียกร้องเนี่ยก็จะย้ำเรื่องสามข้อ
อืม
นายกต้องลาออกพรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวและข้อสามคือวันนี้แหละค่ะแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติ
ครับ
เนี่ยนะคะ ประมาณนี้นี่นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าเลยนะคะ ทยอยเดินทางกันมาเยอะแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวบรรยากาศสดๆเนี่ยนะคะเราก็จะให้ติดตามกันด้วยอันนี้เป็นช่วงตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top News เนี่ยอย่างออนไลน์เนี่ยโอ้โห ทีมงานเราเนี่ยนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ใช่
คึกคักมาก
ใช่
เนี่ยนะคะ
ไป standby กันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าการจราจรตอนนั้นเนี่ยคือพยายามที่จะต้องบอกประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปบริเวณนั้นเนี่ย
ใช่
ต้องหลีกเลี่ยงนะ
อืมแล้วก็ค่อนข้างจะคึกคักเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเอ่อนอกเหนือจากตรงจุดนี้ที่เป็นจุดใหญ่ใจความสำคัญแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าทางต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีพี่น้องมวลชนจากต่างจังหวัดนะคะที่ คนที่มาได้ ก็รวมพลังกันมาด้วยอย่างที่อุดรใช่ไหมคะ
ใช่คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับในต่างจังหวัดอย่างจังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมครับมวลชนก็มีการเคลื่อนเข้ามาโดยใช้สัญลักษณ์การเป่าแคนเนี่ยครับมีการปลุกใจที่จะมีการออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไล่นายกรัฐมนตรีครับโดยประชาชนชาวอุดรซึ่งส่วนมากคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุทั้งชายและก็หญิงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนเดินทางมาโดยรถทัวร์โดยสารและก็รถตู้ที่สนามทุ่งศรีเมืองนะครับฝั่งถนนโพสีเขตเทศบาลนครอุดรครับเพื่อที่จะมุ่งหน้ามาร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครครับโดยจุดประสงค์หลักของพวกเขานั่นก็คือขับไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากคลิปประเด็นคลิปเสียงที่มีการสนทนากับฮุนเซนนะครับซึ่งทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้เนี่ยต่างมีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นธงชาติแล้วก็ป้ายข้อความที่ระบุบอกว่าออกไปบางรายคุณผู้ชมครับได้มีการถือแคนขึ้นไปบนรถด้วยพร้อมทั้งมีการเป่าแคนปลุกใจอย่างสนุกสนานพร้อมทั้งมีการตะโกนบอกว่าอุ๊งอิ๊งออกไปส่วนด้านล่างนั้นก็มีการตะโกนว่าทักษิณติดคุกอีกด้วยครับนี่คุณผู้ชมครับเป็นภาพบางช่วงบางตอนที่กลุ่มมวลชนบางส่วนนั้นได้มีการทำกิจกรรมกันบริเวณภายในรถบัสนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นว่า ใช้แคนเป็นสัญลักษณ์ในการเป่าด้วยนะ
คึกคัก
ครับโดยคุณผู้ชมครับนายอารดินแช่มขุนทศเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว Top News ของเราบอกว่าวันนี้เนี่ยเตรียมที่จะเดินทางไปร่วมร้องเพลงชาติที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อที่จะแสดงออกถึงความรักชาติเพราะว่ารัฐบาลนั้นไม่รักชาติประชาชนจึงต้องแสดงความรักชาติรักทหารโดยจะเดินทางไปชุมนุมเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับแล้วก็บอกว่าจะไปร่วมกันแสดงพลังด้วยการรักชาติแล้วก็จะไปร้องเพลงให้ดังกึกก้องที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยครับ
และต่างจังหวัดทุกจังหวัดไป ร่วมร้องเพลงชาติที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับไปร่วมแสดงความรักชาติเพราะรัฐบาลเขาไม่รักชาติครับ
อ๋อ
ประชาชนเลยต้องแสดงความรักชาติรักทหารครับก็เขาก็ว่าวันเดียวครับพรุ่งนี้เวลาตั้งแต่สิบโมงถึงสามทุ่มอันนี้อันนี้ไปเฉพาะรถส่วนตัวก็มีครับไปเครื่องบินก็มีครับพี่น้องชาวอุดรและต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะครับไปแสดงความรักชาตินะครับช่วยกัน แสดงความรักชาติร้องเพลงชาติและไปฟังสาระดีๆจากจากคณะ
เราก็ไป ตาม ระบอบประชาธิปไตยเราแหละครับก็ไม่ได้มีใครมา
อ๋อ
ให้เรา เราก็ไปกันด้วยใจไม่มีใครบังคับเราครับ
อ๋อ
เราก็ไปกันด้วยใจ
อืม
อาหารการกินนี่เราก็คนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยครับผม
วันนี้เตรียมอาหารอะไรไปบ้าง
เป็นส่วนมากจะกล้วย กล้วยแล้วก็เป็น เผือกเป็นเผือกกวนเป็น นั่นนี่ครับ
อืม
บางคนก็คิดว่าเขาจะจ้างอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีไม่มีครับผม
คุณผู้ชมครับนั่นเป็นภาพบรรยากาศที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเราไปดูที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชกันบ้างนะครับก็มีประชาชนชาวโคราชรักชาตินำโดยนายสุพจน์พิริยะเกียรติสกุลซึ่งเป็นแกนนำภาคีเครือข่ายประชาชนโคราชผู้รักชาตินะครับได้มารวมตัวกันที่บริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับแล้วก็มีการที่จะขึ้นรถบัสเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะร่วมชุมนุมขับไล่นางสาว แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นออกจากตำแหน่ง ซึ่งนายสุพจน์คุณผู้ชมครับบอกว่าวันนี้เนี่ยชาวโคราชได้มีการนัดกันเดินทางเพื่อที่จะไปร่วมกันชุมนุมขับไล่นางสาวแพทองธารออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีรถบัสโดยสารสองชั้นมารอรับมวลชนอยู่จำนวนสี่คันด้วยกันนะครับแล้วก็มีรถตู้อีกสองคันรวมประชาชนที่จะขึ้นรถที่จุดนี้เนี่ยกว่าสองร้อยคนแล้วก็ยังมีชาวโคราชในต่างอำเภอเนี่ยเตรียมที่จะเดินทางพร้อมกันอีกหลายร้อยคนนะครับและยืนยันว่าครั้งนี้นั้นจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะขับไล่นางสาวแพทองธารออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ
อันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของประเด็นคลิปเสียงลุงกับหลานนี่นะคะ
ครับ
แล้วก็นำมาสู่วันนี้ที่เอาละเราก็จะเห็นนะคะพี่น้องประชาชนเนี่ยนะมารวมพลังกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะซึ่ง
อืม ครับ
สองมันไม่ใช่แค่สองจังหวัด
อืม
ที่มีความเคลื่อนไหวแบบนี้ เพราะว่าเราก็จะเห็นนะคะว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็จะมีอีกหลายจังหวัดที่ก็จัดกิจกรรมคู่ขนานกันไปด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางท่านที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมในวันนี้ได้ก็แสดงพลังกันที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะคะก็จะเป็นการแสดงพลังแล้วก็สะท้อนไปถึงการทำงานของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรด้วยนะคะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ